ก็อันนี้มันไม่ใช่เป็นแผ่นPowerPoint แต่ว่าเป็นสรุปที่อยากจะพูดคุยประเด็นสำคัญสำคัญที่เราขับเคลื่อนมา1 ปีนะฮะ ท่านก็คงจะได้ยินได้ฟังมาแล้วว่าเรามีภาคประชาชนที่รวมกันในนามเครือข่ายภาคประชาสังคม 23 องค์กร รวมทั้งสถาบันอัสสลามของมหาลัยอิสลามด้วยนะมีอาจารย์กะลีไปร่วมค่อนข้างจะ เกือบทุกครั้งที่เรามีการประชุมคณะทำงาน 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ บทรายงานนะบทรายงานทั้งหมดประมาณ 60-70 หน้า เป็นบทรายงานทางวิชาการ แล้วก็มีอ้างอิงหลายหน้า สิ่งที่เราขับเคลื่อนเที่ยวนี้ไม่ใช่ขับเคลื่อนด้วยอำนาจครับเป็นการขับเคลื่อนในลักษณะทางวิชาการ ดังนั้นตัวที่มาจุดประกายความคิด ในการ ทำงานของคนในพื้นที่ นะภาคประชาสังคมในพื้นที่ก็คือ เป็น ฐานความคิดหรือ think tank ที่สำคัญก็คือสถาบันพระปกเกล้านะฮะ เป็นคนที่จุดประกาย จุดความคิด มากระตุ้นมาคุยกันเป็นครั้งแรก ในการที่จะนำเสนอ แนวคิด หรือร่างกฎหมายฉบับนี้ การร่างกฎหมายฉบับนี้เป็นการ พูดหรือการ เปล่งเสียงออกมา จากประชาชนในพื้นที่ในการแก้ไขความขัดแย้งครับ งั้นอันนี้เป็นเครื่องมือนะ เป็นเครื่องมือที่จะแก้ความขัดแย้งที่ดำเนินมาเป็นระยะเวลา100 ปีที่ผ่านหรือ 200-300 ปีที่ผ่านมาต่อกรณีความขัดแย้งในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เราเลือกที่จะทำเป็นเชิงกฎหมาย นี้เป็นคำตอบทางวิชาการก็คือ political resolution หรือการแก้ความขัดแย้งทางการเมือง นะเป็นการแก้ความขัดแย้งทางการเมืองนะ นอกจากนั้น สิ่งที่เรายึดเอาหลักทางวิชาการ นะ หลักทางวิชาการก็มีอย่างที่ผมได้ขึ้นจอนะครับ เรากำหนดคอนเซ็ปต์ หรือกรอบความคิดก็คือ กรอบความคิดในการทวงถามสิทธิของเรา สิทธิของประชาชน คำว่าสิทธิก็มีคำนิยามอยู่มากมาย ไม่ว่า จะองค์กรสำคัญของโลก อย่างเช่น UN นะฮะ คำว่า UN เนี่ยหรือ United Nations เราได้เอา concept ที่กำหนดโดย UN ในการแก้ความขัดแย้งทั่วโลกนะฮะ ไม่ใช่เฉพาะ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ concept ในการป้องกันการแก้ไขปัญหาบนด้วยอาวุธ หรือ Prevent of Arms Conflict เนี่ยเราใช้คำว่า RSD Right of Self-Determination สิทธิในการกำหนดตัวเอง Ataupun dalam bahasa Melayu, hak menentukan nasib diri sendiri. Hak menentukan nasib diri sendiri. ท่านไปคลิกดูใน Google นะฮะใช้ Google เป็นประโยชน์ ลองคลิกดูว่า self determination ให้ความหมายอย่างไร ก็อย่างน้อยที่สุดก็ปรากฏในกฎบัตรของ UN UN Charter ว่าด้วยการกำหนดทางการเมืองการเป็นอยู่ ทางเศรษฐกิจ ทางวัฒนธรรมหรืออื่นๆนะมันจะมีarticle อยู่เยอะมากนะนี่พูดถึงเรื่อง RSD ดังนั้นสิ่งที่เราน่าจะพูดต่อเป็น college มันคือหมายถึงว่าพูดกันให้มันเป็นคำที่เราอยู่ในคนอย่างพวกเรานี่ก็คือ RSD ก็อยากจะให้พูดถึงการทวงสิทธิของเรานะถ้าเรากลับไปดูในระดับประเทศ กฎหมายรัฐธรรมนูญปี 2550 ก็มีเชคของเราไปร่วมร่างด้วยนะ ก็จะมีกำหนดสิทธิอยู่มากในกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับ 50 เนี่ย นับตั้งแต่ปัจเจกจนถึงเรื่องของชุมชนนะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเมืองเรื่องกฎหมายเรื่องข่าวสารเยอะแยะไปหมดเลย ดังนั้นในประเด็นของสิทธิตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเราใช้หลักที่ปรากฏอย่างกว้างๆในกฎหมายก็คือสิทธิของประชาชนหนึ่งนะฮะสองหลักการกระจายอำนาจนะหลักการกระจายอำนาจที่ปรากฏอยู่ในนี้ผมจำมาตราไม่ได้เลยนะประการที่3หลักการปกครองตัวเอง โดยเฉพาะหมวดที่14นะฮะพูดถึงหลักการปกครองตัวเอง โดยการพูดถึงเรื่องขององค์กรปกครองท้องถิ่นนะองค์กรปกครองท้องถิ่น แล้วก็สิทธิอื่นๆที่มีในประเทศ กระบวนการนะทำไมเราต้องพูดเรื่องพระราชบัญญัตินะอันนี้เราจะทำอะไรกับราชบัญญัติตัวนี้ ในประเด็นทางยุทธศาสตร์เนี่ยนะ เรามองว่ากฎหมาย 50 เนี่ย กฎหมายรัฐธรรมนูญ 50 เนี่ย ได้เปิดช่องอันหนึ่ง ในการเสนอกฎหมายโดยประชาชน เพราะที่ผ่านมานี่การกำหนดกฎหมายพรบต่างๆในที่เราถูกมาใช้เหนือหัวเรานี่นะฮะ ก็เป็นเรื่องของนักการเมืองทั้งสิ้น เดี๋ยวท่านจะได้ฟังตอนเย็น ไอ้ตอนบ่าย นะ ตอนบ่ายจะมีตัวแทนพรรคการเมืองหนึ่งไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับเรา ไม่ค่อยเห็นด้วย คุณทำพวกผมสู้ในสภาไม่รู้กี่สิบฉบับแล้ว เราก็สู้กันตรงนั้นเถียงว่าวัลลอฮุอาลัม เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะอยู่แบบ passive อยู่แบบ beku อะ เพราะว่าเราเชื่อว่าอินนัลลอฮะลายุฆอยริมาบิกอมินฮัตตายุฆอยริมาบิอันฟุซิฮิม นี่คือ concept ที่เราจะเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้า เราจะขับเคลื่อนไปข้างหน้า เราจะไม่หยุดนิ่งในเมื่อเรามีโอกาส ในเมื่อเรามีศักยภาพในองค์ความรู้ เราจะขับเคลื่อนไปข้างหน้า บางคนอยากตั้งคำถามว่าจะสำเร็จไหม เดี๋ยวผมจะถามท่านว่าคนปัตตานีเคลื่อน อัลลอฮ์ให้ความสำเร็จอยู่สองชิ้นสำคัญ เดี๋ยวจะเฉลยทีหลัง เดี๋ยวถ้าเฉลยนี่เดี๋ยวจะตาวาไปก่อน ถ้าเรากลับไปดูนะฮะ เมื่อกี้ตัวแทนของราชการมา ประเทศไทยนี่ชอบอ้างประชาธิปไตยยันเลย 76 ปีประชาธิปไตยนี่ มันก็ยังคงอยู่กับที่เหมือนเดิมแหละ นะ ไอ้คนที่สปอนเซอร์ประชาธิปไตยก็ไม่พ้นอเมริกา นะ ชูเรื่องประชาธิปไตย แต่ว่าสิ่งที่อเมริกากระทำก็คืออเมริกาเชิดชูประชาธิปไตย แต่ว่าคนที่อเมริกาสนับสนุนล้วนแต่เป็นเผด็จการทั้งสิ้น ใช่ป่ะ ก็เรายกตัวอย่างได้ในประเทศตะวันออกกลางนะ อันนี้ไปไกลแล้ว วกกลับมาสิ่งที่เราใช้หลักประชาธิปไตยนะ ผมไม่ใช่นักเรียนรัฐศาสตร์นะ เป็นนักเรียนกฎหมาย คำว่าอันหนึ่งที่มีอยู่ในประชาธิปไตยก็คือ devolution คือการเพิ่มอำนาจให้กับประชาชน ไม่ใช่เพิ่มอำนาจให้กับ bureaucracy นะ ไม่ใช่เพิ่มอำนาจให้กับคนที่เป็น มือ คนที่เป็นนักปกครอง ใช่ หลักประชาธิปไตยต้องพยายามให้ประชาชนมีสิทธิ มีอำนาจมากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่เราทวงถามวันนี้คือ รวบยอดเลย ประเทศไทยปกครองด้วยโครงสร้างทางการเมืองการปกครองเป็นอะไรครับ ต้องถามนักเรียนรวสนี่แหละเป็นอะไรครับ เป็นโครงสร้างแบบไหนฮะ centralized ว่า decentralized ที่ติดอาจารย์ เป็นโครงสร้างการเมืองแบบไหนวันนี้ผมขอถามด้วยนะเป็นนักเรียนเป็นอาจารย์รัฐศาสตร์ เป็น centralized ว่า decentralized รวมศูนย์ว่ากระจายอำนาจ
Centralization.
ตอบดังๆครับ โอ้ตกเลยวะ ประเทศไทยปกครองแบบรวมศูนย์ centralization ทุกอย่างมาจากกรุงเทพหมดเลย ใช่หรือเปล่า ผู้ว่าต้องมาจากกรุงเทพ ยุคสมัยประชาธิปัตย์ต้องจบเนครับ เนนะฮะ เนวินครับไม่ใช่เนติบัณฑิต เนวิน10 ล้าน5 ล้านก็แล้วแต่ แม้ตัวแทนพรรคภูมิใจไทยจะบอกว่าไม่มีใบเสร็จก็ตามคนก็รู้ทั้งประเทศ นี่คือโครงสร้างการเมืองแบบ centralized ทุกอย่างจะอยู่ที่กรุงเทพหมดเลยภาษีอากรเข้าไปที่ตะกร้ากรุงเทพ อำนาจการตัดสินใจอยู่ที่กรุงเทพ นี่คือระบบ centralized ที่รัชกาลที่ 5 เปลี่ยนในช่วงที่ตะวันตกกำลังรุกเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อนหน้านี้ประเทศไทยมีโครงสร้างแบบ centralized และ decentralized คือมณฑล เพราะอะไรเขมรอยากจะเอาคืนไง นี่ผมไปโน่นเลยนะ ผมไปเขมรเลยนี่คือ ประสบการณ์100 กว่าปี ที่มีความอึดอัดใจสำหรับคนปัตตานีมาโดยตลอด เพราะว่า ทุกอย่างเป็นกรุงเทพหมดเลย เป็นกรุงเทพเลยกลับไปคิดเองดังนั้นการขับเคลื่อนของเราครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการ เอากฎหมาย มาเสนอเป็นเพียงการขับเคลื่อนอย่างแต่ต้องการพูดง่ายๆคือเขย่า โครงสร้างจาก centralized ให้มีการกระจายอำนาจมากขึ้น ถ้าไปถามผู้จัดการหน่วยราชการโอ้ประชาธิปไตย